ทำสีเสร็จอย่างเนาะเจ้ามาร์คทู มีคนอยู่ในนั้น สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ มาอัปเดต Mark 2 กันหน่อย โอ้ เอา โอ้อันนี้สีอะไรสีรองพื้นหรือเปล่า โอ้รองขาวหรือเปล่าใช่ไหม โอ้ ทำอะไรอ่ะ ฮะ
ครับ
สวัสดีครับ
ใส่บันได
ฮะ
ใส่บันได
ใส่บันได จะไปไหน
ให้ทาย
ฮะ
ให้ทายจะไปไหนเอา
โอ้ใส่บันไดงี้คนรถเกี่ยวต้นนี่
ว้าว
ฮะ
ผิด เอาไทยไทยเอา
ไปไหน โอ้ย
อะไรเอา
ฮะ
อะไรเอา ว่าแล้วอย่าว่าเห็นแต่ใส่บันไดจะเป็นคนรถเกี่ยว
ไม่รู้แล้ว
เข้าใจผิดแล้วดิ
ใครจะไปรู้
ฮะ
<laughs> ใส่ไปไหนนี่
เอาให้ทายว่าทำอะไรอ่ะ
โอ้ ทายไม่ถูกหรอกก็ใส่บันไดอย่างงี้เนาะ
เอา เคยไปวิ่งประจำไหม
วิ่งท่อป่ะ
ฮะ
วิ่งท่อหรือเปล่า
อ๋อ วิ่งประจำไหม
ฮะ
วิ่งประจำไหมต้องใช้บันไดพาดเนี่ย วิ่งอะไร
วิ่งเหล็กป่ะ เหล็กเส้นนะ
นั่นแหละ
อ๋อจะวางผ้าตรงนี้
ครับ
อ๋อ ไปวิ่งอยู่ไหน
อยู่บุรีรัมย์ครับ
วะ มีรถเครนก็ดีงี้แหละ ยังไม่พ่นสีจริงนี่
วันพุธวันพุธ
โอ้
ทางสิงห์นัดวันพุธ
ช่างนี่
มาดูเลย
ไม่เสร็จสักที อันนี้รองพื้นสีนี่เลยเหรอ
ครับนี่แหละรองพื้นแล้วก็ลงสีจริงเลย
อ๋อ
ไม่รองพื้นสองเด้
ฮะ
มีรองพื้นสีเทา
โอ้
รอบหนึ่งแล้ว แล้วก็เราจะเอาแบบให้มันเหลืองสว่างก็เลยรองพื้นขาวไปอีก
อ๋อ เหลืองสว่าง
ให้
ไอ้บูมาไม่ทำเหรอ
เดี๋ยวทำตัวนี้ดูก่อน
อ๋อ
ถ้ามันไม่เข้ากันก็น่าจะต้องทำ
โอ้ยทำแล้วก็ทำทั้งหมดไปเลย ทำแล้วก็สวยดีในโปเสร็จไอ้อันนี้ตัดเหล็กใส่ใหม่ใช่ไหม
ใช่ ตัดเหล็กใส่
เออ
นี่คือเราได้นี่
เนี่ย เออเว้ย
โป๊บางๆเอ๊ะนี่ไม่ได้โป๊หนา
ใส่สติกเกอร์ซ้อนแสง
ตรงเนี้ย
อืม
เออเนาะเตะตรงนี้เนาะ
ใช่ อืม
เป็นสติ๊กเกอร์ลายทอดเตงเนาะ
ใช่
เป็นชั้นเป็นชั้นเลยเนาะ
อืม ใส่สติกเกอร์ซ้อนแสงก็สวยแล้ว แล้วไอ้ตัวหนังสือทำไหม ทำ
เนี่ย
อืม
อันนี้เดี๋ยวตัดเอาเองครับ
อ๋อตัด
โกเบโก้ ตัดเองเลย
อืม โอ้ทำสีเสร็จก็สวยเหมือนรถใหม่เลยเด้เนาะ
ไม่รู้
อืม คันนี้ยังไม่ได้ ผมยังไม่เคยได้ลองระบบเลยคันนี้
เดี๋ยวเสร็จพี่ เดี๋ยวเสร็จคันนี้เสร็จปุ๊บจะให้มาลองระบบเด้อ
อืม อ๋อ
จะให้แข่งกันกับคันนั้น
โอ้แข่งกันเลยอ่ะโอ้
ครับขุดตรงนู้น
ทำสนามยัง
มีที่ขุดให้อยู่ ฮะ
ทำสนามยัง
มีสนามแล้ว
เอาแบบ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเลย
เดี๋ยวจะวัดเป็นร่องยาวเลยเป็นร่องยาว
<laughs>
สัก100 เมตรเอ้ยสัก 50 เมตร
เออ โอ้
ให้ขุดลงประมาณสัก50
อ๋อขุด
เซน
อ๋อลองดินแข็ง
ไม่ใช่เราดินแข็งลองดูความระบบความไวกัน
อ๋อ
คือขุดถอยมาเลย
ขุดถอย
ขุดเวียงสางเวียงข้างเลยถอยมาเลย สมมติว่า 50 เมตรใครขุดมาถึงนี่ก่อน
อ๋อ เออ
คนนั้นชนะ
เปรียบเทียบเหรอเปรียบเทียบเหรอ
เปรียบเทียบให้ดู
เปรียบเทียบระบบ
นั่นแหละ
Mark 3 แล้วก็ Mark 2
เปรียบเทียบไปดูว่ามันไวต่างกันขนาดไหน
อืม
แต่มันขึ้นอยู่กับคนขับด้วยนะ
ใช่ไหม อืม
เดี๋ยวผมจะขับ แข่งกับจานชายดู
ว้า
แล้วก็เดี๋ยวให้ดินด่วนแข่งกับจานชายดูบ้าง
นะ
ครับ
เออ
เรามีพื้นที่ให้ลองครับ
มีพื้นที่ลองอีก
ฝั่งนู้นเลยลองได้เลย
จัดไป กล้าแข่งกับปรมาจารย์อยู่บ่
ลองระบบ ให้ลองระบบดูละ
เออ
เดี๋ยวเสร็จทำสีเสร็จก่อนเดี๋ยวบอก
โอ้ฝนน่าจะไปแล้วมั้งเนาะนี่
นะ
ฝนน่าจะหายแล้วมั้งฝนน่ะ
ไม่รู้เลย
ไม่ตกแล้วมั้งเนาะ
น่าจะมีมาอีกอยู่
เหรอ อืม ไปวันนี้เลยบ่
ไม่ ยังไม่ไปวันนี้
อ๋อ
เช็คเดี๋ยวเช็ครถก่อน
โอเค ใครหาอยู่ก็มาดูนะครับ คันนี้ช่วงล่างนี่เปรี้ยนะครับ เอวก็ ผมยังไม่รู้นะ เพราะว่ายังไม่ได้ลองไง พูดถึงตักดินขายนะ เล่นรถขนาดนี้มันคืนทุนไวมากนะครับราคาประมาณ 400,000 กว่า นะครับรุ่นนี้น่าเล่นมาก ค่าตักเดี๋ยวนี้ก็น่าจะตักละไอเที่ยวละ100ครับ อย่างต่ำก็80สมัยผมตักก็80 บาทนะครับ80 บาท ต่อ1คันนะครับ วันหนึ่งก็100 เที่ยว100 เที่ยวก็เท่าไหร่ แต่นี่เกิน100นะถ้าตักจริงอ่ะรุ่นเนี้ยตักได้ก็นู่นแหละ120 เที่ยวได้อยู่นะ ถ้าไม่ได้หยุดอ่ะ120 130แล้วแต่ ว่าจะใส่ดินเยอะใส่ดินน้อยครับ ก็ตีไปอย่างต่ำ100นะครับ100 เที่ยวก็ นะ ค่าน้ำมันก็อยู่ประมาณ 2,500 ต่อวัน100 เที่ยว 2,500 ได้อยู่ ก็คนขับอีกประมาณ แมคโครอย่างต่ำก็500นะครับ ต่อวันนะครับ ไรไปเอา รถดำมาอย่างนี่
ฮะ
10 ล้อนะ
ไปวันนี้แหละ
เรากลับเลยเหรอ
ครับ
<coughs> เอาวิ่งอะไรอ่ะ
ฮะ
เอามาวิ่งอะไร
วิ่งอ้อย
อ้อย โอ้ วิ่งที่เดิมอ่ะ
ไม่วิ่งอ้อยรถตัด
<coughs> วิ่งอ้อยรถตัด
ครับ
โอ้ก็ต้องต่อคอกอีกอย่างนั้นนะ
ต้องทำกล่อง
ทำกล่องอย่างนั้นนะ โอ้ วิ่งด้วยวะ
ฮะ
<coughs> วิ่งด้วย
วิ่งอ่ะ
วิ่งกับใครอ่ะ
ฮะ
วิ่งกับใคร
วิ่งกับรถตัดเลย
ไม่รู้จักเหรอ
ต้องส่งเอกสารเลยเด้
อ้าวเหรอ
ใช่
โอ้ทำกล่องเหรอ
ฮะ
ต้องทำกล่อง
ต้องทำหมด
ทำไหม
ต้องครับ
ฮะ โอ
ต่อ้มาข้างหลัง
เม็ดหนึ่ง
เป็น50
เอามันไม่มีดำเหรอ
ข้างหน้า
ไม่มีดำเหรอ
เอาไม่ได้ให้ยกดำดิ
อ๋อเหรอ
ขึ้นแท่นเลย
ขึ้นแท่นเลย
ได้
เฮ้ย น่าวิ่งนะ
อันนี้ใส่ได้เยอะอยู่นี่
เนาะ
รถมันต่ำ
เออเดี๋ยว
ถ้าวิ่งก็
แล้วทำกล่องอยู่ไหนอ่ะ
ทำอยู่นี่เลย
บอ เออเฮ้ย
อุปกรณ์มีหมดแล้วตรงเชือกมันไม่ได้ยากดิ
เนาะ
ทำกล่องอ่ะ
ซื้อเหล็กหมดประมาณเท่าไหร่
ประมาณ10,000 กว่าบาทนี่แหละ
นี่ เออ น่าสนน่าสน ไปด้วยวะ
ฮะ
ไปด้วย
ไปไหม ส่งเอกสาร
อ่ะโอเค น่าจะได้วิ่งอ้อยตัดนะครับคันนี้นะครับไม่มีใครมาเอาก็เดี๋ยวลอง ต่อกล่องวิ่งตามรถตัดดูนะครับ175จะวิ่งได้ไหมเนี่ย เอา รอติดตามครับ เดี๋ยวให้เราทำกล่องให้เรา ทำกล่องให้ด้วยเด้อ จะวิ่งอ้อย ฮะ ครับเหรอ <laughs> เราบอกครับเดี๋ยวทำให้ครับจัดไป ของผมน่าจะไม่ต้องต่อสูงเท่าไหร่หรอกเพราะว่าคอกมันก็สูงอยู่แล้ว ต่อขึ้นอีกประมาณ50 เซนมั้ง ใช่ไหม แนะนำหน่อยครับว่าผมต้องต่อขึ้นประมาณเท่าไหร่ครับ เขาวัดมันต้องวัดความสูงจากนี่ไปใช่ไหม วัดความสูงจากพื้นไป4 เมตรไหม เอ้ยทั้งหมดมันให้กี่เมตรนะ3 เมตร 8หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เอา ลองดูครับ วิ่งอ้อยก็ได้อะ เดี๋ยวต้องโอนรถก่อนนะครับส่งเอกสาร อนาคตก็ไม่แน่อาจจะ เปลี่ยนเครื่องครับ ถ้ามันตึงยิงก็ขายเครื่องนี้ทิ้ง ยัด24หรือไม่ก็28นะครับยัด28ไม่ต้อง300หรอกมั้ง ไม่ต้อง38 36หรอกมั้ง28 28ก็น่าจะ วิ่งเหลือๆหรอมั้ง นะเจอกันใหม่ครับ